บ่ ข้อยมักคนผู้เว้าแล้วเข้าใจกัน มักคนจิต ใจดี บ่มัก คนแบบเว้าแล้วแบบโมโหร้าย เราย้านหั้น เราอยากมีคนที่แบบเว้านำและเข้าใจกันหั้นนะ คุยได้
อ๋อ โดยๆๆๆ เออๆๆๆๆ อืมๆๆโดยๆๆเอาง่ายๆก็คือ สเปกของเจ้าก็คือแบบว่า คุยกันแล้วเข้าใจกันเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ FC กันเบิดซุผู้ซุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะมาพบพ้อกับสาวเหมยมื้อนี้ก็ได้มาหาทางสาวโสดแม่ฮ้างลูกสามนี่แหละเนาะก็ซึ่งว่าทางสาวเหมยเองก็ยังบ่เคยถ่ายทำผู้สาวโสดเพิ่นจักเทื่อเนาะ ในใดก็ทางสาวเหมยก็สิได้พาหนุ่มๆเข้าไปหาทางสาวโสดก่อนก็หวังว่าหลายๆหนุ่มน่าสิถูกอกถูกใจกับสาวโสดคนนี้ เพราะว่าทางเพิ่นก็คือว่าหั้นแหละ สาวโสดเนาะสาวแม่ฮ้างเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาทางสาวเหมยเองก็สิได้พาหนุ่มๆเข้าไปหาทางผู้สาวโสดเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็เปิดใจครั้งแรกก็คือในมื้อนี้ล่ะแนวใดก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ <laughs> โดยเนาะทางสาวเหมยเองก็ได้มาหาทางสาวโสดหน้าใหม่ว่าซั่นซะเนาะก่อนอื่นทางสาวเหมยเองก็สิขออนุญาตสบายดีทางสาวโสดก่อนเนาะโดยสบายดีเด้ อ โดย ก่อนอื่นทางสาวเหมยเองก็สิขออนุญาตถามชื่อเพิ่นก่อนเนาะชื่อว่าจั่งใดน้อ ชื่อสาวแพรโอ
สบายดี ชื่อแพ โดย
้อายุจักปี
อายุ 32 ปี
อายุ32ปีโยก็เป็นถือว่าเป็นผู้สาวโสดรุ่นใหญ่เด้อนี่เนาะ <laughs> โดยๆๆเป็นจั่งใดออกมาเปิดใจครั้งแรกบ่ เปิดใจครั้งแรก
โดย โดย โดย
เป็นแม่ฮ้างหรือเป็นสาวโสด เป็นแม่ฮ้าง มีลูกแล้วบ่ มีจักคนลูก โอ้ มีลูกสาว มีลูกสามคน โอ้ก็ถือว่าลูกเพิ่นนี่ก็หลายเดะนี่เนาะ <laughs>
เป็นแม่ฮ้าง มีแล้ว มีสามคน หลาย
เลิกรากันกับพ่อของลูกนี่แต่โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
โอ้จักปีล่ะ
4 ปี
โอ้4ปีถือว่าโดนเติบเลยเนาะก็คือทางพ่อของลูกเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาเจ้าบ่
บ่ บ่ได้ติดต่อ
โอ้ถือว่าเลิกรากันนี่ขาดถาวรเนาะ แบบคือเงินคำกำแก้วอิหยังทุกอย่างนี่เพิ่นก็บ่ได้ส่งยื่น
โดย บ่ เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้ว เพิ่นก็บ่ได้ส่งเสียลูกหยังเลย บ่ได้ติดต่อมาซ้ำนะ
โอ้เพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นแล้ว
โดย
คิดว่าเพิ่นสิได้มาส่งยื่นลูกนี่ก็บ่สนเนาะ ลูก เจ้านี่ก็ใหญ่แล้วบ่
บ่ บ่สน ใหญ่แล้ว
คนน้อยอายุจักปี
คนน้อย 6 ปีปลายสิเข้า 7 ปี
อ๋อคือถือว่าเจ้าเลิกรากันนี่ตอนลูก2ปีปลายเนาะ ลูกคนหล้าหั้นนะ มีลูกสาวลูกชายจักคนซะ
โดย โดย ลูกสาวผู้หนึ่ง ลูกชายสอง อายุ 15 สิเข้า 16
ลูกชายสอง ลูกกกอายุจักปี โอ้โธ่ โดยๆชมว่าลูกก็คือว่าใหญ่แล้วเนาะ ลูกชายนี่เนาะเข้าโรงเรียนบ่ โอ้ฮอดม.ใดแล้ว
โดย โดย อือ ຂາດການຮຽນໄປ 2 ປີ ຕອນນີ້ຮຽນຢູ່ ມ.3.
ໂອ້ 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 ໂດຍ ກໍຄືແບບວ່າແນວໃດ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຫ້ອງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ບໍ່ ຄືບໍ່ມີເງິນສົ່ງຕໍ່.
ອໍ
ກໍເລີຍຢຸດໂຈະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ລະມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອໃຫ້ຮຽນ. ກໍເລີຍໄດ້ຮຽນ.
ໂດຍ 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 ກໍຄືສາເຫດທີ່ວ່າຮຽນບໍ່ຈົບຈັກເທື່ອ ກໍຍ້ອນສາເຫດເຮົາບໍ່ມີເງິນມີຄຳເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືທາງແມ່ກໍຢາກສົ່ງເສີມລູກຮຽນແມ່ນງ່າຍເນາະ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ດ້ວຍຄວາມແບບວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນມີທອງເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ລູກຮຽນຕໍ່. ຮຽນເບິດສາມຄົນບໍ່ລູກນີ້?
ສອງ.
ສອງຄົນ. ຜູ້ຫຼ້າເດ້ ຜູ້ຫຼ້າກໍຮຽນບໍ່?
ຜູ້ຫຼ້າບໍ່ຄ່ອຍສົມບູນປານໃດ. ອໍ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ເພິ່ນເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເຂົາເວົ້າວ່າຫົວໃຈໃຫຍ່ ຕອນແລກວ່າຄືວ່າເປັນເດັກພິເສດ.
ໂອ້ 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 ໂດຍ ໂດຍ ກໍຂໍໂທດນຳເນາະ ວ່າຄືຄົນເຮົານີ້ເນາະ ຫົວໃຈນ້ອຍກໍບໍ່ດີ ຫົວໃຈໃຫຍ່ກໍບໍ່ດີເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືທາງເຈົ້າກໍດູແລເປັນພິເສດເນາະ.
ໂດຍ.
ລູກຄົນນ້ອຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍແບບໃຊ້ຊີວິດປົກກະຕິບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ກໍໃຊ້ຊີວິດປົກກະຕິມື້ນີ້.
ແຕ່ວ່າມັນເປັນແນວໃດຊະ?
ປັດຈຸບັນນີ້ຫັ້ນປົກກະຕິແລ້ວ ເມື່ອກ່ອນຫັ້ນໄປໂຮງໝໍນະ ຊ່ຳໄປຕະຫຼາດນັດ. ດຽວນີ້ນະ ຄືວ່າເພິ່ນໃຫຍ່ຂຶ້ນແດ່ ແລ້ວເພິ່ນພູມຕ້ານທານເພິ່ນອາດຊິແຂງແຮງແດ່ ແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍເປັນຫຍັງ ກໍຢູ່ປົກກະຕິ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ແບບຄູ່ມື້ນີ້ ຢູ່ຄືຄົນເຮົາປົກກະຕິທົ່ວໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຖືວ່າດີແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ດີແລ້ວ.
ທາງເຮົາກໍແບບວ່າເງິນຄຳກຳແກ້ວກໍບໍ່ມີເນາະ ຖືວ່າລູກເຮົາໃຊ້ຊີວິດແບບຄົນປົກກະຕິກໍຖືວ່າໂອເຄແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ກໍດີໃຈນຳເນາະ. ໂດຍ ເພາະວ່າທາງເຮົາກໍເວົ້າງ່າຍໆ ຄືຂາດເສົາຫຼັກຂອງຄອບຄົວແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ອອກມາໃນໃຫ້ທາງແບບສາວເມຍສຳພາດໃນມື້ນີ້ກໍຄືວ່າເປີດໃຈແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເປີດໃຈ 100% ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄິດວ່າສົມມຸດວ່າເປີດໃຈຫາຄົນໃໝ່ເຂົ້າມາຫາໃນຊີວິດນີ້ ມັກແບບວ່າອາຍຸເພິ່ນຫັ້ນນະ ຫຼາຍສ່ຳໃດ?
ມັກອາຍຸບໍ?
ແມ່ນ.
30 ປາຍ 40 ຂຶ້ນໄປໄດ້ ປະມານ 30 ປາຍ ແຕ່ວ່ານ້ອຍກໍຢ້ານແບບ ຖ້ານ້ອຍກໍ ຖ້າເປັນຈິດໃຈເປັນຜູ້ໃຫຍ່ກໍໂອເຄ
<laughs> ເອົາງ່າຍໆ ກໍຄືສົມມຸດວ່າຄັນອາຍຸ 30 ປາຍຂຶ້ນໄປຈົນຮອດ 40 50 ເນາະ.
ແຕ່ວ່າຕ້ອງຄຸຍກັນກ່ອນ. ໂດຍ.
ກໍຄວາມໝາຍກໍຄືເຈົ້ານີ້ກໍຍັງຫ່ວງ ຍັງອາຍຸນ້ອຍຢູ່ເດ້ນີ້ ສົມມຸດອາຍຸນ້ອຍກໍໄດ້ວ່າເຂົາ ຂໍແຕ່ເປັນອັນຈິດໃຈເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ເຮົາບໍ່ຮູ້ດອກວ່າຈິດໃຈເຂົາເຈົ້າຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າເຮົາທາງທີ່ດີແລ້ວ ສາວເມຍຢາກແນະນຳເອົາຄົນໃຫຍ່ດີກວ່າ.
ໂດຍ.
ເດີ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຊິໄດ້ຮັກແພງເຮົາເດ້. ເພາະວ່າໜຶ່ງມາເຂົາເຈົ້າກໍຄືຜ່ານປະສົບການມາກ່ອນ ສອງມາກໍຄືເຂົາເຈົ້າກໍຊິຮັກແພງເຮົາເດ້ ເຂົາເຈົ້າໃຫຍ່ກວ່າເດ້ 50-60 ພຸ້ນ ໄປເຂົາເຈົ້າຍັງຄັກ ເຂົາເຈົ້າເອັນດູເດ້. ສົມມຸດວ່ານ້ອຍຊະນີ້ ເຮົາພັດຊິໄປອັນແລ່ນນຳເຂົາອີກ ຄິດນຳເຂົາອີກ ເຂົານ້ອຍກວ່າຫັ້ນນະ. ໜຶ່ງມາເຂົາຊິແພງລູກເຮົາບໍ່ແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຖືກຄົນດີເຂົາຮັກແພງລູກເຮົາກະໂອເຄເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າອາຍຸນ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກະ ສົມມຸດວ່າຄືທາງເຈົ້າເນາະ ຄືເປີດໃຈມາແລ້ວນີ້ນະ ແບບໜຸ່ມໆຢູ່ຝັ່ງໄທບໍ່ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດກໍຕາມເນາະ ຄັນເພິ່ນຄືຮັກມັກເຈົ້າແລ້ວນີ້ເນາະ ຂອງເພິ່ນຢາກໃຫ້ເຈົ້າໄປຢູ່ນຳ ເຈົ້າໄປໄດ້ບໍ່ຢູ່ໄທ?
ຂໍ້ນີ້ ໄປຢູ່ເລີຍຖາວອນນະ ຢ້ານໄປບໍ່ໄດ້ ເປັນຫ່ວງນຳພໍ່ແດ່ ພໍ່ເຖົ້າແລ້ວ.
ໂອ້
ບໍ່ມີໃຜເບິ່ງ.
ໂດຍໆ ໄປຄືໃນເຮືອນນີ້ບໍ່ມີໃຜບໍ່?
ບໍ່ ວ່າມີນ້ອງສາວກໍເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ ເພິ່ນໄປນຳຄອບຄົວເພິ່ນ.
ໂອ້
ປົກກະຕິກໍນ້ອງຫັ້ນແຫຼະເບິ່ງໃຫ້ ໄປຫາເງິນ.
ໂດຍໆ ເອົາງ່າຍໆ ຄືຖ້າເຮົາຊິໄປຢູ່ແບບນຳເຂົາເຈົ້າຖາວອນນີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນໄປໆມາໆແບບນີ້ເນາະ ເດືອນສອງເດືອນມາເທື່ອນີ້ໂອເຄເນາະ.
ໂດຍ.
ແຄ່ແບບນັ້ນເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຊີ້ແຈງ FC ມາແບບວ່າ ມີການໃນບາງເທື່ອເຮົາບໍ່ໄດ້ຖາມທາງສາວໂສດແບບນີ້ຫັ້ນນະ ແບບຄືທາງໜຸ່ມໆເພິ່ນເຂົ້າມາວ່າ ຢາກໄດ້ສາວໂສດທີ່ວ່າໄປຢູ່ຝັ່ງໄທນຳ ໄປຢູ່ໄປສ້າງໄປສານຳຢູ່ຝັ່ງໄທແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ບາງເທື່ອເພິ່ນມີທຸລະກິດຂອງເພິ່ນແບບນີ້ຫັ້ນນະ ເພິ່ນບໍ່ສາມາດມາໄດ້ແບບນີ້ ມາລາວເຮົາຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນຄືທາງເຈົ້າເວົ້າມາວ່າ ໄປໄດ້ ໄປໆມາໆແບບນີ້ຫາໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າຊິຢູ່ພຸ້ນກະບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ສະເປັກຂອງເຈົ້າເດ້ສະ ຂອງຜູ້ບ່າວແບບຊິເຂົ້າມາໂອ້ລົມກັບເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າມັກແບບໃດ?
ມັກແບບໃດ?
<laughs> ເອົາ ຫຼືວ່າບໍ່ມີສະເປັກບໍ່ ຫຼືວ່າມີສະເປັກ? ເອົາ ຢາກຖາມໃຈເຈົ້າຫັ້ນນະ.
ສະເປັກບໍ? ຂ້ອຍມັກຄົນຜູ້ເວົ້າແລ້ວເຂົ້າໃຈກັນ ມັກຄົນຈິດໃຈດີ.
ໂດຍໆໆ.
ບໍ່ມັກຄົນແບບເວົ້າແລ້ວແບບໂມໂຫຮ້າຍ ເຮົາຢ້ານຫັ້ນ. ເຮົາຢາກມີຄົນທີ່ແບບເວົ້ານຳແລະເຂົ້າໃຈກັນຫັ້ນນະ. ຄຸຍໄດ້.
ໂດຍໆໆ ເອົາງ່າຍໆກໍຄື ສະເປັກຂອງເຈົ້າກໍຄືແບບວ່າ ຄຸຍກັນແລະເຂົ້າໃຈກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຮ້າຍບໍ່ຄຽດກັນ ຄຽດໄດ້ ສົມມຸດວ່າຮ້າຍແລ້ວ ຮ້າຍແລ້ວຕົບຕີລົງໄມ້ລົງມືນີ້ບໍ່ເອົາເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ເປັນໃຜ ໃຜກະແບບວ່າ ເອົາງ່າຍໆເນາະ ເປັນໃຜໃຜກະຢ້ານເລື່ອງແບບນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຄັນລົງໄມ້ລົງມືເຈັບປວດ ລູກໃຜໃຜກະຮັກ ພໍ່ແມ່ໃຜກະຮັກເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິມາລົງໄມ້ລົງມື ຖ້າວ່າຄຸຍກັນບໍ່ຖືກຄໍ ຫຼືວ່າບໍ່ຖືກໃຈກັນແລ້ວ ກໍມີແຕ່ບອກກັນ ແລ້ວກໍແຍກທາງກັນ ຍັງໄຄກວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍໆ ກໍຄືຂໍອະນຸຍາດຖາມຄືນເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍ່ຂອງລູກທີ່ຜ່ານມາໄດ້ອາຍຸເພິ່ນຈັກປີ?
33 ປີ.
33 ປີ ກໍຖືວ່າໄລ່ເລ່ຍກັນໄດ້ອາຍຸນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າໄປຢູ່ນຳເພິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ກໍເພິ່ນມາຢູ່ໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍໄປເຮັດງານເຮັດວຽກຢູ່ໄທພຸ້ນນະ.
ອໍ ໂດຍໆໆ.
ແລ້ວບັດນີ້ແຫຼະເພິ່ນມີເມຍນ້ອຍ. ຖານະກໍເລີ່ມບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນ ຄຸຍກັນບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ເລື່ອງຫັ້ນນີ້ ແລ້ວກໍແຍກທາງກັນ.
ໂດຍໆໆ ຕອນນີ້ເພິ່ນ ປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນກໍໃຊ້ຊີວິດກັບຄົນໃໝ່ເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍມີລູກມີເຕົ້ານຳກັນແລ້ວ?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ທັນມີລູກ.
ຍັງບໍ່ມີລູກ.
ໂດຍ.
ຕິດຕາມຢູ່ບໍ່ນີ້ ການເຄື່ອນໄຫວຂອງຜົວນີ້?
ກໍເຫັນຢູ່ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເປັນໝູ່ກັນທາງເຟສ ແຕ່ຫາກເຫັນ ກໍມີໝູ່ສົ່ງຂ່າວຫັ້ນນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ເຂົາເຄີຍຮູ້ຈັກກັນ.
ອໍ ໂດຍໆ
ເວົ້າໃຫ້ຟັງຊີວິດເຂົາໃນນັ້ນໃນນີ້ ບາງເທື່ອກໍຢາກຂ່າວວ່າເຂົາໄດ້ດິບໄດ້ດີກໍດີໃຈນຳເຂົາ.
ແມ່ນໆໆໆ ເນາະ ຄົນເຮົາເນາະ ເອົາງ່າຍໆ ຄືຄົນເຮົາເຄີຍໃຊ້ຊີວິດຢູ່ນຳກັນເນາະ ໂດຍ ທີ່ຖ້າວ່າເຮົາຊິກັບໄປນຳເຂົາ ຫຼືວ່າຖ້າເຂົາມາຂໍຄືນດີເຮົານີ້ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເຮົາຊິກັບໄປຫາເຂົາເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ວ່າຄືຄວາມໝາຍເຮົາກະເບິ່ງ ໃນການແບບຫ່າງໆຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອງເບິ່ງ ໂອ້ຍ ເປັນອັນນັ້ນເດ້ ຄົນເຮົາເປັນອັນນັ້ນນີ້ເນາະ. ແຕ່ກະເຮົາກໍບໍ່ສົນໃຈເນາະ ກໍມີແຕ່ເປີດໃຈຫາຄົນໃໝ່ ເນາະ ເຂົ້າມາໃນຊີວິດຂອງເຈົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ. ໂດຍ.
ກະທາງສາວເມຍເອງກະຊິຂໍອວຍໄຊແບບວ່າໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນນະ ອວຍພອນເພິ່ນແບບພໍ້ກັບໜຸ່ມທີ່ວ່າຮັກແທ້ ແລະ ຈິງໃຈ ກັບສາວຍັງວ່າລືມຊື່ເລີຍນີ້.
ສາວແພ ສາວແພ.
ສາວເມຍນີ້ກະເນາະ ສາວແພ ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ສາວແພ ຂ້ອຍກະເປັນຄົນລືມ ສົງໄສຂີ່ລົດມາແລ້ວອາກາດໜາວພັດສະໝອງໄປນະ. ໂດຍ ຂໍໂທດເນາະ. ກໍຄືວ່າພ້ອມເປີດໃຈອີກເທື່ອເນາະ ຊິເປັນໜຸ່ມຝັ່ງໃດກໍຕາມເນາະ.
ໂດຍ.
ອາຍຸເທົ່າໃດກໍຮັບໄດ້ເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ສິ່ງສຳຄັນກໍຄືຖ້າເພິ່ນຮັບເຮົາໄດ້ ເຮົາກໍຮັບເພິ່ນໄດ້ລະເນາະ. ສົມມຸດວ່າເພິ່ນເປັນພໍ່ຮ້າງນາງໝ້າຍເດຊະ ເພິ່ນມາຮັກມາມັກເຈົ້າ ເພິ່ນກໍມີລູກແບບນີ້ຫັ້ນນະ ເຈົ້າກໍຮັບໄດ້ບໍ່?
ກໍຮັບໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍມີລູກຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຕິບໍ່ໄດ້ທານໃນເລື່ອງພໍ່ຮ້າງນາງໝ້າຍ ເທົ່າແຕ່ວ່າຄຸຍກັນຮູ້ເລື່ອງເຂົ້າໃຈກັນ ໄປນຳກັນໄດ້.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ບາງເທື່ອຄົນເຮົາກໍອາດຊິເຄີຍຜິດພາດໃນເລື່ອງອະນາຄົດເນາະ ຢາກມາສ້າງມາສາກໍເຂົ້າໃຈກັນໄດ້ທຸກຄົນ.
ແມ່ນໆໆໆ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ວ່າແບບວ່າ ພະເຈົ້າມີລູກ ຂ້ອຍກໍມີລູກ ແບບນີ້ນະ ຢ້ານແບບລູກຕົບຕີກັນ ມັນບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ໃຊ່ເນາະ. ບາງເທື່ອບາງຄົນວ່າ ເອີຍ ເຈົ້າກໍມີລູກ ຍັງເຈົ້າບໍ່ຮັກແພງລູກຂ້ອຍ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ລູກເຈົ້າຂ້ອຍກໍຮັກ ລູກຂ້ອຍເຈົ້າກໍຮັກ ແບບນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງຮັກນຳກັນ ເຮົາຈັ່ງຢູ່ນຳກັນໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຄືທາງເຈົ້າໄດ້ຊະ ແບບວ່າຜູ້ບ່າວຫັ້ນນະ ບາງຄົນເພິ່ນກໍສົ່ງມາໃຫ້ສາວເມຍຖາມ ໃນເວລາຖ່າຍສາວໂສດນີ້ ຢາກຮູ້ຄັກໆ ຢາກຮູ້ອອກຈາກໃຈເລີຍວ່າ ທາງສາວໂສດມັກຜູ້ບ່າວນີ້ໃນຮູບແບບໃດ ແບບໃນອາຊີບຫຍັງຫັ້ນນະ. ທາງເຈົ້າໄດ້ສະມັກຜູ້ບ່າວໃນອາຊີບຫຍັງ?
ອາຊີບເບາະ?
ໂດຍ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິອາຊີບຫຍັງເນາະ.
ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ແຕ່ວ່າມີການມີງານເຮັດ ເຮົາກໍໂອເຄ ເຮົາກໍດີໃຈນະ. ແຕ່ເລື່ອງອາຊີບວ່າຈະເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເຈາະຈົງ.
ວ່າເນາະ ໂອ້ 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 ເອົາງ່າຍໆເນາະ ເອົາງ່າຍໆກໍຄືແບບວ່າ ຊິເປັນຫຍັງກໍໄດ້ ອາຊີບຫຍັງກໍໄດ້ ຊາວໄຮ່ຊາວສວນກໍໄດ້ ຂໍແຕ່ແບບວ່າຮັກ ແລະເບິ່ງແຍງ ໂດຍ ຮັກແພງຄອບຄົວເນາະ.
ໂດຍ. ໂດຍ.
ຢູ່ແລ້ວມີຄວາມສຸກ ຢູ່ແລ້ວສະບາຍໃຈ.
ໂດຍ.
ແນວນັ້ນກໍໂອເຄເນາະ.
ພາກັນສ້າງກັນສາ.
ໂດຍ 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 ເອົາງ່າຍໆກໍຄືພາກັນສ້າງກັນສາ. ກໍຊິຖາມທາງສາວແພເນາະ ກໍຄືທາງສາວແພນີ້ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງຂອງເຈົ້າກໍມີແລ້ວບໍ່?
ເຮືອນກໍມີ ກໍວ່າຊັ້ນແຫຼະ ຢູ່ນຳພໍ່ຫັ້ນແຫຼະ ກໍເຮືອນໄມ້ທຳມະດານີ້ແຫຼະ.
ອໍ ເອົາຫຼັກໆກໍຄືທາງເຈົ້າຍັງຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຢູ່.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ມີເປັນຂອງຕົວເອງ.
ອໍ ແຕ່ວ່າເຮືອນຊານເປັນຂອງ
ເມື່ອກ່ອນນະເຄີຍສ້າງ ສ້າງແລ້ວບັດນີ້ກໍຄືວ່າອ້າຍນ້ອງໃສ່ນຳກັນນີ້ ກໍຄືວ່າເປັນເຮືອນມູນ.
ໂອ້
ແຕ່ເພິ່ນກະຜູ້ມີຄອບຄົວໄປແລ້ວ ກະເຮົານີ້ແຫຼະເປັນແມ່ຍິງຢູ່ນຳພໍ່.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເອົ້າ ແມ່ເຈົ້າເດຊະ?
ແມ່ຂ້ອຍເສຍແລ້ວ.
ໂອ້ ເສຍແຕ່ດົນລະ?
ເສຍແຕ່ປີ 2000 ເທົ່າໃດ ປີ 2019 ບໍ?
ກໍຖືວ່າຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ.
3 ປີ ບໍ່ແມ່ນວ່າປີ 2019.
ໂອ້ ກໍຖືວ່າຫຼາຍປີເຕີບໄດ໋.
2 ປີຈະເຂົ້າ 3 ປີແລ້ວ.
ຕັ້ງແຕ່ແມ່ເສຍນີ້ວ່າລູກຈັ່ງວ່າ ຄືວ່າປົກກະຕິ ຕອນແມ່ຍັງຢູ່ຫັ້ນລູກນັ້ນທ່ຽວໄປແຕ່ໂຮງໝໍ.
ມັນເປັນອັນໃດເດເນາະ.
ແຕ່ວ່າແມ່ຂ້ອຍເສຍໄປປຸບນີ້ ລູກກໍຄືວ່າປົກກະຕິ ຄືຄົນເຮົາທົ່ວໄປ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝອກຫາໝໍຢູ່. ປັດຈຸບັນນີ້ຄືໃຊ້ຊີວິດປົກກະຕິ.
ຄັນວ່າຊິມາເວົ້າທາງອັນພາສາບ້ານເຮົາກໍມັນກໍຢາກແນວໜຶ່ງຢູ່ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ ກໍ ຄິດ ໜັກຢູ່ຄືກັນ ໃຜກໍ ເວົ້າ ແຕ່ກີ້ຍ່າງບໍ່ໄດ້ໄດ໋ລູກຂ້ອຍນະ.
<laughs> ໂດຍ <laughs> ໂອ້ໆໆ
ຕັ້ງແຕ່ແມ່ຂ້ອຍຈາກໄປນີ້ ລູກຂ້ອຍຍ່າງປົກກະຕິເລີຍ.
ຫຼືວ່າມັນມີກຳອີ່ຫຍັງເງື່ອນງຳອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງເດ້ ບາງ ເທື່ອຄັນຄືວ່າໂຫນກະແສອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງຫັ້ນນະ ສົມມຸດ ເນາະໂອ້ຍ <laughs> ໂດຍໆໆ ກໍຄືທາງສາວແພນີ້ກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຄິດຢູ່ໃດບາງເທື່ອ ນະ ຄິດ ໂດຍ
ໂອ້ ແຕ່ລະປີນີ້ເຂົ້າພໍກິນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ກໍປົກກະຕິຕົວເອງບໍ່ມີຜົວເຮັດເນາະ ອ້າຍ ເຮັດກໍປັນກັນກິນຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ອໍ ໄດ້ມາແລ້ວກໍປັນກັນ ແບ່ງກັນ ແຕ່ປີນີ້ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ປີນີ້?
ໂດຍ ແບ່ງກັນ. ປີນີ້ນະ ຮອດບໍ່ 40.
ໂອ້ ກໍຖືວ່າບໍ່ຫຼາຍເຂົ້າໃນນານີ້ເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດໄປ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຜອກໃສ່ປຸຍຄືໝູ່ຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ມີເງິນລົງທຶນຄືໝູ່ ເຮັດໄປ ຕາມທຳມະຊາດ ມັນກໍໄດ້ຊ່ຳນີ້.
ໂອ້ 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 ເອົາງ່າຍໆ ຄືແບບວ່າ ໄດ້ກໍກິນ ບໍ່ໄດ້ກໍຢ່າ ແນວເຮົາບໍ່ມີເງິນຊື້ປຸຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ຄັນມີສອບສອງສອບຍັງວ່າຊິໄດ້ນຳບ້ານນຳເມືອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ
ກໍຖືວ່າໂອເຄໄດ້ ໄດ້ເຂົ້າ 30-40 ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ເຮົາກະມີ ພໍໄດ້ແບບວ່າຊື້ຂອງກິນແດ່ ກໍຄືກຸ້ມຢູ່ບໍ່ແຕ່ລະປີອະ?
ປີນີ້ກຸ້ມ.
ອາດຊິກຸ້ມເນາະ.
ກຸ້ມຢູ່ ເພາະວ່າບໍ່ຄ່ອຍມີຜູ້ໃດກິນເດ້.
ເອົ້າ ໄປໃສເບິ ດ?
ມີ ກະກິນກັນນຳເຮືອນກະເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ອໍໆໆ ເອົາງ່າຍໆ ກໍຄືຢູ່ນຳເຮືອນນຳຊານເດັກນ້ອຍຊື່ໆເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບນີ້ຄືທາງສາວແພເດ້ຊະ ທາງເຈົ້າປັດຈຸບັນນີ້ເຮັດວຽກງານຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງຄຸມື້ນີ້ ມີແຕ່ຮັບຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ ແລ້ວກະຕັດອ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຮັບຈ້າງ ປັດຈຸບັນນີ້ຄືວ່າຮັບຈອກຮັບຈ້າງຕັດອ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບຄືຮັບຈ້າງຕັດອ້ອຍນີ້ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ມັດເທົ່າໃດອະ?
ມັດລະພັນ.
ອໍ ມັດລະພັນ.
ໂດຍ.
10 ມັດກໍ 10,000 ມັດໜຶ່ງມີຈັກລຳບັດນີ້?
12 ລຳ.
<laughs> ໂອ້ ທາງເຈົ້າກໍຕ້ອງໄປທຸກປີແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໄປທຸກປີ ຕົກລະດູນີ້ແລ້ວກໍໄປ ອັນນີ້ກໍກ່ຽວເຂົ້າ.
ກ່ຽວ ສົມມຸດວ່າຄືກ່ຽວເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແບບເຂົາເຈົ້າອັນຈ້າງໄປອັນຕັດອ້ອຍເດືອນໃດ?
ເດືອນແລ້ວກໍ ຕອນນີ້ກໍຕັດ ແຕ່ຕັດອ້ອຍພັນ. ໂດຍ.
ເຂົາເຈົ້າກໍແຖວບ້ານນີ້ລະວະ?
ໂດຍ.
ໂອ້
ແຖວບ້ານນີ້ແຫຼະ ເຂົາມາແກ່ເອົາ ປູກ ອ້ອຍແດ່
ກໍໄປ ບັດນີ້ເນາະ ເຮັດທຸກຢ່າງ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຄັນເຈົ້າບໍ່ຢາກໄປໄທບໍ່ ເອົາ ຄິດວ່າ?
ຄິດຢາກໄປຢູ່.
ເປັນຈັ່ງໃດສາເຫດ?
ປົກກະຕິຂ້ອຍກໍໄປຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ບັດນີ້ມາ ເພາະວ່າພໍ່ວ່າບໍ່ມີຄົນຢູ່ນຳ ແລ້ວກໍມາຢູ່ນຳເພິ່ນກ່ອນ.
ໂອ້
ເພາະວ່ານ້ອງມີຄອບຄົວມາກ່ອນນະ ນ້ອງຢູ່ນຳ ບັດນີ້ ນ້ອງມີຄອບຄົວແລ້ວ ເຂົາພັດຢາກໄປສ້າງໄປສາຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວບໍ່ມີຄົນຢູ່ນຳພໍ່ບັດນີ້ນະ.
ເອົ້າ ໂດຍໆ ບັດນີ້ກໍຄືແບບວ່າທາງນ້ອງເຈົ້ານີ້ເພິ່ນເອົາລູກເອົາຜົວແລ້ວເພິ່ນໄປຢູ່ເຮືອນຍ່າເພິ່ນບໍ່?
ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ຖາວອນ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຄົນຢູ່ນັ້ນກະ.
ໂອ້ ທາງພຸ້ນກໍບໍ່ມີ ທາງພີ້ກໍບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ก็เลย จำเป็นต้องไปอยู่หั้นนะก็อยู่แล้วก็ถ้าเบิ่งแหน่ตกแลงนี่คันเพิ่ นไปหาเฮ็ดงานก็สิได้บ่ได้ไปไสแล้วตัวเองคันว่าน้องอยู่ก็สิได้ไปหาอันนั้นนี่แหละ พอได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าหั้น
อ๋อ โดย อืม โดยๆๆก็ถือว่าแต่ละมื้อนี่ก็ถือว่าทางสาวแพรนี่ก็ถือว่าลำบากหลายเนาะเป็นผู้หญิงที่ว่าสู้ชีวิตอีหลีเดะ เนาะเพราะว่าดิ้นรนเพราะว่าหาเราบ่หาไผสิหาให้เราเนาะ อืม ก็คือว่าทางอันสาวแพรออกมาเปิดใจในมื้อนี้ก็หวังว่าสิได้พ้อคนที่ว่ารักแท้เนาะสาวแพรเนาะ ที่จะพากันสร้างกันสาไปนำกันเนาะ ถึงสิบ่มีก็ขอแต่จริงใจและพากันไปหานำกันเนาะ น้อยหรือหลายเก็บห้าเก็บสิบนำกันเนาะ อ๋อโดยๆๆ
โดย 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 มักคนจริงใจแล้วก็บ่ตอนหน้าแบบหนึ่งแบบนั้นแบบหนึ่งมาตั๋วเราสิเรารู้สึกแบบเจ็บปวดแรงที่ผ่านมาน่ะ
อืมอ้าวจะเคยลมแบบใดแบบผู้ บ่าว อ๋อ อ๋อๆๆ
ก็ลมกับผัวเจ้าของหั้นแหละก็ไปมีเมียน้อยนี่แหล้วจั่งว่ายังคิดอยู่นะ คุมื้อนี้มันปล่อยวางแล้วคุมื้อนี้แต่ กี้นั้นนอนหลับลงก็น้ำตาคุพลับๆความ เหลือใจหั้นน่ะ คุมื้อนี้คิดย้าแล้วว่ะมันเฮ็ดบุญนำกันมาส่ำนี้
โดย อืมๆๆโดยๆๆๆ แม่นสองมาก็คือแบบว่ามัน เขาบ่รักเราเราสิ มาดึงไว้มันก็ บ่แหละปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีซะ ถ้าเขาอยู่กับเราแล้วมีความสุขเนาะ ก็อย่าซะมีแต่ไปเจ้าก็มีแต่เปิดใจหาเริ่มต้นกับคนใหม่ คนที่ดีกว่า ผู้ชายก็มีหลายคน อาจสิมีคนที่ว่าจริงจังแล้วก็พร้อมที่สร้างที่สากับเจ้า เนาะ โดยก็คือทางสาวแพรมีเฟซมี LINE แจกให้เขาเจ้าอยู่บ่
โดย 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 LINE บ่มีมีแต่เฟซเล่นแต่เฟซ โดย
มีแต่เฟซบุ๊กเนาะ โดยก็ทางสาวเหมยเองก็สิได้เอาเฟซบุ๊ก ไปแจกหนุ่มๆ <laughs> ทางเบอร์สาวแพรก็แจกบ่เบอร์นี่เบอร์โทรนี่ แม่น เบอร์โทรเจ้านี่แจกบ่
เบอร์บ่ เบอร์ข้อยมันเป็นเบอร์เน็ตจ้ะ
อ๋ออ๋อๆ ก็
ถ้าโทรเขาได้อย่างเดียวแต่ข้อยบ่เคยโทรออกไปไสบ่เคยโทรมีแต่ใช้โทรทางเน็ต ซื่อๆ
เอา ง่ายๆ ทาง FC ทางผู้บ่าวลาวเรานี่ก็หลายที่ว่าทักเข้ามาเนาะบางคนนี่ทางสาวเหมยเองก็ บ่ได้เอาเบอร์เดะเพราะว่าทางผู้สาวโสดเพิ่นบ่แจกเบอร์เดะเพิ่นแจกแต่เฟซแบบนี้หั้นนะแบบคือทางหนุ่มๆเพิ่นหลายก็ส่วนหลายเพิ่นก็โทรมา บางเทื่อเพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจ หนุ่มลาวเรานี่แหละก็ มีคือกันก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ทางสาวแพร นี่ก็แจกคือกันเนาะแต่ว่า แจกไปแต่ว่าสิให้เลาโทรกลับนี่โทรบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเบอร์เน็ตมีแต่ว่าให้ อยากได้ แม่นโทรเข้ามาได้อย่างเดียวเนาะ <laughs> เบอร์แบบ WhatsApp เจ้าบ่ได้เล่นบ่ โอ้
อืม โดย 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 โทรเข้ามาได้ บ่เล่นบ่ได้แต่กี้น่ะเคยเล่นแต่เดี๋ยวนี้จักมันเป็นแบบใดเล่นบ่เป็น LINE ก็ยังถูกลบและตั้งหยังบ่ได้เลย
โอ้ โอเคนั่นนี่แหละปัญหาบางเทื่อหนุ่มๆเพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิมักอยากได้ LINE เดะคือ LINE นี่มันเป็นการที่แบบว่า สื่อสารง่ายแบบนี้หั้นนะ
โดย ແບບວ່າມັນຖືກລົບແລ້ວມັນໃຫ້ກູ້ຄືນ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຈັກ ຈື່ບັນຊີບໍ່ໄດ້ ວ່າຕັ້ງກໍບໍ່ແມ່ນເຮົາເປັນຄົນຕັ້ງເອງ ໝູ່ຕັ້ງໃຫ້ຊີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍເລີຍບໍ່ຈັກຂໍ້ມູນ ໂດຍ ນອກຈາກວ່າຊິໄປໂຫຼດຕັ້ງມາໃໝ່.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາງ່າຍໆກໍຄືມີແຕ່ເຟສເນາະ.
ໂດຍ.
ກະເຟສບຸກນີ້ກໍຄືວ່າທາງເຮົາກໍຊິເອົາຫຼັງໄມໃຫ້ທາງໜຸ່ມໆເດີເນາະ. ກ່ອນອື່ນທາງສາວເໝີຍເອງກໍຊິເວົ້າໄລຍະຫ່າງເນາະ ທາງສາວໂສດເພິ່ນກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ອອກມາໃນຄັ້ງນີ້ກໍຄືວ່າເປີດໃຈ 100% ກໍຖືວ່າເລີກລາກັບພໍ່ຂອງລູກກໍຖືວ່າເສັດສິ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ຈົບບໍລິບູນ ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ສົມມຸດວ່າເຫັນເມຍມາເປີດໃຈໃນມື້ນີ້ຫັ້ນເດຊະ ເປີດໃຈແລ້ວເພິ່ນວ່າຢາກກັບມາຫາເດຊະ.
ໂອ້ຍ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ແຫຼະ.
ຄິດວ່າກັບ ສົມມຸດຢາກຖາມໃຈເຈົ້າໄດ໋ ຖ້າກັບ
ກັບນະ ເບິ່ງຈັ່ງໃດກໍກັບບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຄົນໃໝ່ນີ້ເຂົາກໍເກັ່ງຄືກັນໄດ໋.
ອໍ ຄົນເຮົາເນາະ ຖ້າວ່າມັນໄດ້ເລີກລາກັນແລ້ວກໍກັບບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ.
ແມ່ນ ມັນກັບບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ເຂົາກໍມີຄອບຄົວແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາເຫັນເຂົາໄດ້ດີ ເຮົາກໍດີໃຈນຳ.
ໂດຍ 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 ໂອເຄ ທາງສາວເໝີຍເອງກໍວ່າໄລຍະຫ່າງເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບໄປນຳກັນກັບສາວໂສດເຮົາເລີຍເນາະ. <laughs> ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ໂດຍ ສະບາຍດີ.